เผยแล้วลิซ่าขึ้นแท่นศิลปินหญิงเคป๊อปที่ประสบความสำเร็จมากที่สุด สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ก็มารับฟังข่าวสารของน้องลิซ่ากัน ช่วงนี้นะครับปี 2021 ที่ผ่านมาเรียกได้ว่าเป็นปีทองของลิซ่าblackpink กันเลยทีเดียว หลังจากที่แฟนๆนะครับตั้งหน้าตั้งตารอได้ฟังเพลงของลิซ่าในฐานะศิลปินเดี่ยว ซึ่งหลังจากที่เพลงนะครับลิซ่าได้ถูกปล่อยออกมานะครับลิซ่าก็ได้พาเพลงของเธอนะครับติดชาร์ตทั่วโลกกันเลยทีเดียว โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในสหรัฐอเมริกากับซิงเกิลที่ 2 อย่าง Money นะครับซึ่งเป็นเพลงนะครับที่พิสูจน์ว่าลิซ่านั้นมีแฟนคลับจำนวนมากทั่วโลกกันเลยทีเดียวนะครับและลิซ่าเองนะครับก็มีความโดดเด่นและมีความสามารถในการแข่งขันในตลาดของเพลงอเมริกาอย่างยิ่งนะครับโดยเต้าลิศนะครับจัดว่าเป็นศิลปินหญิงเคป๊อปที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดเท่าที่เคยมีมาในชาร์ต Pop Airplay กันเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม จากการจัดอันดับเพลงบนบิลบอร์ดนะครับและยังเป็นศิลปินเคป๊อปที่คว้าชัยชนะ 40 อันดับแรกในสหรัฐอเมริกาด้วยนะครับและสำหรับซิงเกิล Money ของลิซ่าของเราเนี่ยปัจจุบันเนี่ยยังคงอยู่อันดับที่ 35 นะครับและตอนนี้นะครับอยู่บนชาร์ต Pop Airplay เนี่ยเป็นเวลา 3 สัปดาห์เรียกได้ว่านะครับเพลงนี้เนี่ยได้สร้างประวัติศาสตร์ให้กับลิซ่าเลยทีเดียว โดยเป็นเพลงแรกของศิลปินหญิงเคป๊อปเดี่ยวนะครับที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องนะครับมากขึ้นเรื่อยๆกันเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม และในขณะที่นะในฐานะสมาชิกของวง Blackpink นะครับสาวๆทั้ง 4 คนลิซ่าเจนนี่โรเซ่และจีซูร่วมกับเซเลนาโกเมสได้พาซิงเกิลนะครับ Ice Cream เนี่ยติด top chart บน Pop Airplay ในอันดับที่ 21 กันเลยนะครับคุณผู้ชมและอยู่ในชาร์ตต่อเนื่องนานถึง 8 สัปดาห์กันเลยนะครับจะว่าไปแล้วนะครับลิซ่าของเราเนี่ยได้พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าไม่ว่าเธอจะอยู่ในฐานะศิลปินของวง Blackpink หรือออกซิงเกิลในฐานะศิลปินเดี่ยว เธอก็สามารถประสบความสำเร็จได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับคุณผู้ชม และก็มีแฟนคลับทั่วโลกนะครับที่คอย support งานของเต้าลิศของเราตลอดเลยนะครับและนี่ก็ถือว่าเป็นบทสรุปที่ตอกย้ำความสำเร็จและความปังระดับโลกของลิซ่านะครับไม่ว่าจะเป็นงานเดี่ยวหรือว่างานกลุ่มลิซ่าก็อยู่ในกระแสทั่วโลกจริงๆไหมครับคุณผู้ชม อย่างไรก็ตามนะครับก็ได้ข่าวไว้ว่าปีนี้จะ comeback งานกลุ่ม Blackpink นะครับก็รอติดตามกันต่อไปนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ